ต้องเอาอีรูไปแช่ตู้เย็นก่อน ทำไงดีอะ
ตรงนี้คนมันเยอะเกิน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ยัดเลยไหม ยัดร้อนไหม ต้องยัดร้อนแล้วทุกคน ไอ้ห่ายัดร้อนก็ไม่ได้ครับทุกคน5ก้อน
เละ
เธอไม่เละจะเชื่อเขาดิ11ไอ้ห่าเกินไป
เรา
เกินไปเพื่อนๆ ไปต่อ มาดิ ไอ้ห่าแตกอีกแล้ว
เละไหม
ไม่เละไม่เละเชื่อเขาดิระดับ Valduz เรา เรียบร้อย
เละแน่นอน เรียบร้อยเนี่ย
ทำไมมันยากเลยอ่ะ เขาอยู่ที่10ก่อนแล้วกัน10ก่อน <laughs> ใช่ไหมคุณณัฐภูมิระดับ Valduz มันต้องได้แล้วดิ ไอ้ห่าจากอีรู 1,900 ก้อนนะทุกคนดูดิ เหลือ
เหลือเท่าไหร่
1,200เธอ ถ้าเอาอีรูไปขายนี่คือได้เงินมาประมาณ20กว่า M ป่ะเดี๋ยวขอคำนวณดิ ริวก้อนเท่าไหร่ 25,000 ได้ 25M บอกลุงว่านี่วาดัสเอง Valduz เองมาเคาะ11สวย ทีละคลิกเลย ทีละคลิกเลยครับ11โอ้โห ตีติด1ทีแล้วรออิโมจิสัตว์เลี้ยงขึ้น2ทีแล้วเคาะต่อ มันมองไม่เห็นแล้วดิของใครเป็นของใครแล้วเนี่ย
คนมันเยอะไปไง
12ก่อน12แล้วหยุดก่อน12เฮ้ยมันเกินไปแล้ว จริง เกินไปแล้ว12มันไม่ได้ยากนะ เอาไปพรก็ได้เชื่อน้องฟ้า โอ้ยร้อนร้อนเลย ตอนแรกอะเห็นมันขึ้นไป13แล้วไงทุกคน แล้วมันอีกแค่2คลิกอะเอ้ยมันขึ้นไป14แล้วนะเธอ ไม่มีคนตีพรเลยวะ
เห็นไหมบอกแล้วมันไม่
鎧よりも硬いもの。
มันช่วยได้เหรอไม่มีคน
それは
มันจะไม่
守ってくれる仲間たちだ。
11เฮ้ย
อะไร ก็บอกแล้ว ไอ้ตรงนั้นมันวุ่นวาย เชื่อยัง
มาที่ตีที่พรทุกคน เชื่อน้องฟ้า
เชื่อยัง
เชื่อน้องฟ้า เชื่อน้องฟ้าก็จบไปแล้วเนี่ย
เชื่อยัง เออ
ไอ้บ้าเอ้ย5 ทีติด
เชื่อยัง ก็บอกแล้วว่าพรมันไม่เคยมีคน
ไอ้ห่า5 ทีติด
ไอ้คนตีบวกมันจะเริ่มแบบไม่งง
บ้าเอ้ย5 ทีติดทุกคนอะไรวะ
เห็นไหม
อะไรวะทุกคนมันง่ายก็ง่ายเลยครับ
เห็นไหม มันง่าย
โอ้
คอนเทล่า
พร เทล่า
แล้วก็ยังดื้อตีอยู่นั่นแหละตรงเกาะ
โอ้น้องฟ้าบอกว่าให้มาพรเทล่าครับแล้วผมก็ดื้อนะไม่มา
มันคนมันเยอะไอ้คนตีมันจะงง
อ๋อคนมันเยอะ คนตีมันจะงงโอ้ โอเคนะครับทุกคนนะผม
บอกแล้ว
ถือว่าผมสอนตีบวกให้แล้วกัน
เขาสอน
แล้วก็ตอนแรกมี 300M ก็ใช้ไปแค่ 20M เองนะครับก็ยังถือว่า ตีให้ดูแล้วกันเนาะ
อย่าให้ต้องสอน
จริงๆตีเล่นๆแล้วกันนะครับ ตีบวกต้องให้น้องฟ้าดู